สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่ม
พวกเรากลุ่ม
สายฟ้าพายุ
สายฟ้าพายุ
วันนี้นะครับจะมานำเสนอแนวทางนะครับในการทอเสื่อกกว่ามีรูปแบบหรือวิธีการปลูก เป็นไปในรูปแบบใดเสนอในรายวิชาทักษะ และชีวิตดิจิทัลเพื่อการเปลี่ยนแปลง ต้นกกหรือต้นไหลเป็นพืชที่มีมาแต่โบราณ ชอบพืชที่มีในระดับน้ำที่ต่ำสามารถเก็บเกี่ยวได้ปีละหนึ่งครั้ง สามารถนำมาจักสานได้ เช่น การทอเสื่อการจักสานเป็นพืชที่ปลูกง่าย งอกงามได้เร็ว ทนต่อสภาพอากาศ ไม่ต้องรักษาดูแลมากนัก เราสามารถดูขั้นตอน ว่ามีวิธีการปลูกอย่างไรบ้าง
ตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียมดินให้พร้อมต่อการปลูกโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อที่จะปลอดภัยต่อผู้ปลูกและประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การเตรียมหน่อกก ต้นกกที่ถูกตัดออกไปแล้ว จะมีหัวอยู่ใต้ดิน เมื่อต้องการปลูกใหม่ต้องขุดหัวออกมาชำก่อน และสามารถปักลงพื้นดิน เตรียมปลูกไว้ได้เลย
เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณสองสัปดาห์นะคะ จะมีวัชพืชเกิดขึ้นตรงที่ปลูก แล้วเราควรกำจัดออกด้วยการตัดหญ้านะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ เมื่อนำปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ห้านำมาผ่าครึ่งทีละต้นโดยการใช้มีดที่มีลักษณะโดยเฉพาะ ขั้นตอนที่หกนำไปตากแดดเพื่อทำให้ลำต้นแห้ง สามารถเก็บไว้ได้นานและไม่ทำลายผลผลิต
ขั้นตอนที่เจ็ดในการทอเราต้องนำต้นกกลงไปชุบในสีต่างๆที่เราต้องการ แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิท ขั้นตอนที่แปดเตรียมโครงเตรียมอุปกรณ์ ในการจะทำ
เก้านะครับเราก็ต้องปฏิบัติโดยความโดยใช้ความปราณีตนะครับ เป็นระเบียบแล้วก็ทำตามลวดลายที่เราได้เลือกไว้นะครับ ข้อสิบเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตัดขอบนะครับ เพื่ออ่าส่วนที่เกินออกไปนะครับ แล้วก็นำไปตากแดดนะครับ แล้วก็เป็นกระบวนการที่เป็นการเสร็จสิ้นครับ
เสื่อกกสามารถนำมาเป็นรายได้ให้แก่หมู่บ้าน นับว่าเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลเลยก็ว่าได้ พวกเราขอจบการนำเสนอแนวทางการทอเสื่อกกไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขั้นตอนการทำและการปลูก ขั้นที่หนึ่ง เตรียมแปลงตามความเหมาะสม เติมน้ำลงในแปลง ตามด้วยใส่ปุ๋ยชีวภาพจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ขั้นที่สอง การหาหน่อกกโดยวิธีการขุดเอาในบ่อเก่าที่เคยปลูก ตามแหล่งน้ำหนอง คลอง บึง ขุดขึ้นมาเสร็จนำมาแช่น้ำ หนึ่งถึงสอง วัน
ขั้นตอนที่สาม นำหน่อลงปลูกในแปลงที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วทำการรดน้ำ ขั้นตอนที่สี่ พอพืชโตขึ้นได้ประมาณสามสัปดาห์ ทำการใส่ปุ๋ยอีกรอบ ใช้ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยเกลือในปริมาณเล็กน้อย
ขั้นตอนที่ห้า สองเดือนผ่านไป พืชโตเต็มที่โดยมีความยาวและขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนที่หก ทำการเก็บผลผลิตโดยการตัดจากแปลงที่เราปลูกไว้ ขั้นตอนที่เจ็ด นำมาแยกขนาดและความยาวในแต่ละไซส์
ขั้นตอนที่ แปด การผ่าครึ่งเส้นกกหรือเส้นไหล เพื่อเตรียมนำไปตากแดด ขั้นตอนที่ เก้า การตากแดดในช่วงเวลาทั้งสิ้น สามถึงสี่ วัน เพื่อให้เส้นกกแห้งสนิท ขั้นตอนที่ สิบ เลือกไซส์เตรียมย้อมสีตามแบบที่เรากำหนด
สิบเอ็ด การเตรียมโครงเสื่อเพื่อการทอโดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง โครงเสื่อมีรูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งถึงสอง เมตร หรือตามขนาดที่เราต้องการ สอง ฟืม เลือกตามขนาดที่เราต้องการ สาม ไม้สอดหรือไม้นำเส้นไหล สี่ ด้าย ขั้นตอนที่สิบสอง เริ่มการทอตามแบบลายที่กำหนด สิบสาม เมื่อเสร็จสิ้นแล้วทำการตัดขอบแล้วนำไปตากแดดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เป็นการเสร็จขั้นตอน